สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเฮียตี๋คนรักหวยนะครับประจำวันที่ 28 นะครับมีนาคม 2566 นะครับและแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดนี้ใครรอหวยรัฐบาลไทยวันนี้นะครับขอคนละ1แชร์นะครับผมขอคนละ1แชร์นะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยวันนี้ เฮียตีมาเขียนรัฐบาลไทยให้แล้วนะครับสำหรับใบเต็มนะใบเต็มๆนะครับงวดนี้ใครมาแล้วนะครับขอคนละ1แชร์นะพี่นะใครมาแล้วขอคนละ1แชร์นะใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับใครมีหน้าเฟซฝากแชร์หน้าเฟซด้วยนะครับ สวัสดีพี่ขวัญล้านศักดิ์ครับสวัสดีครับ มาใครมาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมดูไลฟ์สดนะใครพร้อมดูไลฟ์สดนะครับกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมานะสำหรับคนไหนที่พร้อมตำไทยกับเฮียตีนะครับพร้อมตำไทยกับเฮียตีนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยสำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผม เดี๋ยวจัดให้นะงวดที่แล้ว73บนล่างใช่ป่ะงวดที่แล้ว73บนล่างใช่ป่ะเดี๋ยวมาดูครับงวดนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับ รัฐบาลไทยแนวทางนะครับรัฐบาลไทยแนวทางนะครับสวัสดีพี่วรีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม งวดนี้หวยไทยนะครับ37ตัวเดิมนะครับหวยไทย37 33ตัวเดิมนะครับผมซ้ำตัวเดิมได้เลยนะครับเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยเนี่ยถ้าออกทั้งบนทั้งล่างเนี่ย นะถ้าออกทั้งบนทั้งล่างงวดต่อไปเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วรู้กันดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าออกบนล่างเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู งวดนี้1 เมษา ผมจะให้ดูสถิตินะ ประจำวันที่1 เมษาเนี่ยของปีที่แล้วเฮียตีเลขรัฐบาลไทยเข้าด้วยนะครับเลื่อนไปดูด้วยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับปีก่อนนู้นนะครับก็เข้าเหมือนกัน3ปีติดๆแล้วนะ1 เมษาเฮียตีเลขเข้าทุกปีเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้เนี่ยผมจะให้เข้าได้หรือเปล่า2ตัวหรือ3ตัวสูตรเราจะเป๊ะจะแบบตรงเพงเหมือนเดิมไหมเดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับสวัสดี310ท่านนะครับผมขอคนละ1แชร์นะพี่นะสวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับขอคนละ1แชร์เนาะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มได้เลยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซให้ด้วยนะครับ งวดที่แล้วได้บนล่างเลย73โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกันว่า รัฐบาลไทยงวดนี้เลขอะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับงวดนี้นะครับรัฐบาลไทยมี7ครับเด่น7ครับ เด่น7ตัวเดิมครับ743นะ743นะครับ งวดนี้หวยรัฐบาลไทยออกตัวเดิมพี่แต่เดิมแบบเพิ่มแต้มลดแต้มผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นผมว่านะรัฐบาลไทยงวดนี้นะลดแต้มเพิ่มแต้มมีอยู่แค่นั้นแหละ คอยดูได้เลยหวยรัฐบาลไทยเป็นอย่างนี้บ่อยนะครับนี่คือเลขในตารางเนี่ยมีโอกาสออกทั้งหมดเลยสวัสดี450ท่านด้วยใครที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ผมขอคนละ1คอมเมนต์เลขไหนสวยเลขไหนดีเลขไหนเด็ดขอคนละ1คอมเมนต์ครับ ขอคนละ1คอมเมนต์ครับ ไหนลองจับคู่ให้ดูหน่อยเห็นในตารางแล้วชอบเลขไหนกันบ้าง เห็นในตารางแล้วชอบเลขไหนกันบ้างครับ ชอบเลขไหนกันบ้างครับทุกคน นะพี่เอ็มว่าไงพี่ชลีลักษณ์ว่าไงครับพี่วลีว่าไง เลขในตาราง พอคำนวณมาแล้วเนี่ยได้เลขกลุ่มนี้แล้วเนี่ย84ค่ะนี่เลย นี่เลย548 พี่สุกัญญาบอก48ครั้งวันนี้ ถ้าเพิ่มอย่างละแต้มมานะ ถูกไหมถ้าเพิ่มอย่างละแต้มมา7เป็น8 3เป็น4นะ3 4 5ค่ะ5 7 8 7 8 4อุ้ยชุดนี้สวยพี่รัชนี นะครับ ฟังคำผมไว้เลยนะครับงวดนี้หวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดนี้หวยรัฐบาลไทยนะถ้าให้ผมเอาชัวร์ๆนะครับงวดนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยเด่น7นะครับเด่น7เลยนะครับ3เนี่ยผมให้ลอง ผมให้เด่น2ตัวนี้เอา7กับ3นะเอา7 3ตัวเก่าเลยครับมาตัวหนึ่งพี่7 3ตัวเก่าเลยนะครับมาตัวหนึ่งแน่นอนครับ มาตัวหนึ่งแน่นอนจะ7มาหรือ3มาเท่านั้นเองครับ จะ7มาหรือ3มาเท่านั้นเอง จริงๆจะ7หรือ3เท่านั้นเองงวดนี้ให้ระวังไว้นะครับให้ระวังไว้เลยนะครับไม่7ก็3มาตัวหนึ่งทิ้งตัวหนึ่งแน่นอนนะครับรัฐบาลไทยนะตามสถิติคำนวณตามสูตรคำนวณแล้วนะครับตามสูตรคำนวณแล้วประมาณนี้เลย นะครับสวัสดี550ท่านนะครับ มาดูกันงวดที่แล้วเนี่ยนะครับ73นะ73ใช่ไหม ผมให้นะงวดนี้นะให้ระวังไว้นะเดี๋ยวขอใช้ปากกาน้ำเงินเลยนะ74ครับ ถ้าให้ระวัง3นะครับถ้าให้ระวัง3นะครับ3ตรงนี้นะครับ3ตรงนี้นะครับงวดที่แล้วออก3อะไร37นะครับเราเพิ่มเป็น74ถ้าเพิ่ม3นะครับ ให้ระวังนะครับเพิ่มเป็น38 37 38นะ74 38จับคู่ได้ประมาณนี้ จับคู่ได้ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยนะงวดนี้นะครับเลขที่สวยที่สุดคือ47 47นะครับ47งวดนี้สวยที่สุดนะครับ สวยที่สุดเลยนะ ลายมือไม่สวยครับแต่หวยปังแน่นอนครับ ผมชอบเลยนะงวดนี้นะ74ส่วนตัวเลยนะครับชอบเลย4774นะครับ และถ้าจะให้เลือก3ตัวรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ3ตัวหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วเนี่ยออก873 873ผมจะจับ3ตัวให้2หางนะ จะจับ3ตัวให้2หางนะครับคือหางแรก จับให้มี7จับให้มี7นะครับจับ3ตัวให้มี7นะครับ ผมให้ดูแล้วกัน ผมให้ดูแล้วกันนี่ครับ รัฐบาลไทยประจำวันที่1เมษายน2566ครับ งวดนี้ชอบส่วนตัวคือ543 2ตัวชอบ74นะ2ตัวชอบ74นะครับ3ตัวชอบ543นะครับ543นะ543นะสวยมาก นะครับ543เนี่ยสวยมากประจำวันที่1เมษายน ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวย ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยงวดนี้รวย นะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกหน้าไลฟ์สดนะครับเพราะกลุ่มแนวทางเข้าฟรีไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวใครที่ดูอยู่ ใครที่รับชมอยู่แนวทางรัฐบาลไทยกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลยใครอยากได้หวยฮานอยประจำเย็นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายด่วนฮานอยใบเต็มหวยฮานอยกดลิงก์ด้านล่างขอแอดมินได้เลยผมลงไว้ให้เรียบร้อย6นะครับเฮียตี๋คนรักหวยขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนท่านนะครับรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้าเลยนะครับวันนี้เฮียตี๋ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ